องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ จังหวัดนนทบุรี จัดโครงการการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเข้าใจพฤติกรรมเด็กที่มีการพัฒนาการ การสื่อสารล่าช้า และการดูแลบุตรหลานนักเรียนอย่างเหมาะสม เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ นายปรีดา เชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการการประชุมเชิงปฏิบัติการ การเข้าใจพฤติกรรมเด็กที่มีการพัฒนาการการสื่อสารล่าช้า และการดูแลบุตรหลานนักเรียนอย่างเหมาะสม พร้อมด้วยคณะผู้บริหารท้องถิ่น หัวหน้าส่วนราชการ นางชนันรัตน์ สกุลชินศรี หัวหน้าสำนักปลัด และรักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อบต.ท่าอิฐ ผู้ปกครองนักเรียน และคณะครูผู้ดูแลเด็ก สังกัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐจำนวน 50 ท่าน โดยรับเกียรติจากรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงกิ่งแก้วปัจจรี รองหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟู คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มาเป็นวิทยากร พร้อมด้วยแพทย์หญิงดวงจิต สมิทธนาราเศรษฐ์และนายแพทย์จักรพงศ์ กีรติพงศ์วุฒิ จากสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ เข้าร่วมและให้เกียรติเป็นที่ปรึกษาโครงการ ณ ห้องประชุมชั้น 3 องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สำหรับการดำเนินการโครงการนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ครอบครัวชุมชน ครูผู้ดูแลเด็ก หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งคุณครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ที่สนใจจะเข้าร่วมในกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ ให้เด็กนักเรียนนั้นได้มีการพัฒนาการครบทั้ง 4 ด้าน เหมาะสมตามวัย ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา และเพื่อเป็นการยกระดับการจัดการศึกษาการเรียนการสอน ที่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ในการจัดการเรียนการสอน และดูแลเด็กปฐมวัย ให้แก่บุตรหลานและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ สามารถเนตรใจดีรายงาน